<laughs> ฉีเม็ดส้มพี่ไม่ได้มาเล่นๆเลยหนู
แหลงคอมเนี่ยนะ
<laughs> เม็ดส้มแหลงคอมฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล4 โหล6 โหล
กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกท่านนะครับแล้วก็อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดี นี่น้ำตาจะร่วง โอเควันนี้เราก็อยู่กับฮีโร่ฉี ตัวเดิมที่ผมมั่นใจที่สุดใน3โลกนะโผล่เข้ามาเขาตายเลยบอกไว้ก่อน
ก็มึงเล่นอยู่ตัวเดียวอ่ะ
ตัวที่ยืนเลนอ้าว
จะ ใครเดียพบที่ว่าไงฉีสาวสวย
อู้อู้อู้กูตาย
สาวสวย แย่หวานปาก
พลาดเมื่อกี้พลาดเอาไปเอาใหม่โดนซานิดลูบคมอ่ะมึงการลูบคมกูอะซานิด
แบบ พอดีชอบรูปคมฉีอ่ะนะ
รู้ไหมซานิดมึงเล่นผิดคนแล้วรู้สึกฉุนมึงมากเลยตอนเนี้ย มึงต้องมีศึกล้างตากับกูซานิดบอกไว้ก่อนเลย กูกับมึงไม่จบกันง่ายๆนายทำให้ฉันดูแย่ซานิด
ว่าไงวัยรุ่นนี่สับหลัง
อะไรอ่ะซานิดฮะอะไร อะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
พี่จ๋า จวยเอ้ย
เป็นอะไร
เป็นสาดิต
ได้ป้อมด้วยว้าว
พี่จ๋าจะเอาป้อมหนูเหรอ้
สุดๆโอ ย
จะเอาป้อมหนูเหรอมาคุยกับหนูก่อนสิ พี่จะวิ่งไปไหนมาคุยกับหนูก่อน
แม่งเอ้ย
หวานปาก
มึงก็มาเติมซะสวยเลยหอกหักไม่นะป้อมล่างกูเนอะป้อมล่างกูโดนเอาวีล่าไอคีล่าอีหน้าหนัง
ป้อมล่างหวานหวาน
งั้นมึงจะเป็นศัตรูความแค้นกูต่อไปต่อจากซานิดก็คือมึงกับซานิดกูจะเอาแบบไม่ให้ผุดให้เกิดเลย
ลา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 เอ๊ะเอ๊ะ
คิดว่ามึงเจ๋งเหรอฮะ มึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอฮะ
เล่นที่เผลอไม่นับ
เจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
กวยเล่นที่เผลอ
เจ๋งเหรอเพื่อนเจ๋งเหรอ
เจ๋งไม่เจ๋งกูฆ่ามึงได้แล้วกันนะ
บอกแล้วความแค้น
เหมือนได้กินสาบเหมือนมีคนไม่อาบน้ำอันจะอะ
นะ เอากูแล้วว้าวว้าวว้าวเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบกูเข้าแล้วเมื่อกี้เข้าไปเมื่อกี้กูหนาวหนาวเนี่ยนอน
กูจะโปรเทคป้อม
มันเกาะป้อมล่างเลย
กูจะกอบป้อม
เฮ้ยมึงเข้าพุ่มมาสิเข้าพุ่มมาสิสหาย
กูเห็นมึงนะน่ะ
ในนี้มีอะไรดีๆรออยู่นะ
กูเห็นมึง
ในนี้มีอะไรดีๆรออยู่นะเพื่อน
กูเห็นมึงเพื่อน
ไม่สนใจเหรอ
ไม่ต้องมาเนียน
เฮ้ยเหมือนมันเห็นนะ เฮ้ยอะไรวะ
ก็กูเห็นมึงไงไม่ต้องมาเนียนตอนเข้าภูมิไปทำไมกูจะไม่เห็น
อะไรเหมือนเห็นขนาดนี้วะเนี่ย
กูไม่ได้โง่ฉีหนีว้าใส่เด็กเว้ย
เฮ้ยเหมือนเห็นอะ เอาอีหานี่เหมือนเห็นกูอะ
มึงจะตายในอีก3 วินาที
กวนตีนกูแล้วไงกวนตีนกูซานิดฮะ
3 2 1
โอ้ว้าใส่เย็ดโดว้าย
เพื่อนกูมาเติมแล้วโอ้ย จะไปไหน
นี่ไง
เพื่อนกูมาเติมแล้วตายจะเดือฉี
โอ้โห
หวานปาก
เพื่อเอากูตัวเดียวมึงเสียกากมาเลยนะเนี่ย
ทำตัวหน้าหมันไส้
เฮ้ยป้อมบนได้เพื่อนอยู่ล่าง3ล่าง4เลย เฮ้ยมันคุ้มเหรอ
ก็มึงทำตัวได้หมั่นไส้
เอาจริงเหรอใครฆ่ากูเมื่อกี้ซานิดมึงเจอกู
กูได้กินตุตุกูรีบหนีดีกว่าเฮ้ยฟิกมาเอากูเลยเหรอ
ฮัลโหลเพื่อน นี่เอาลัมเบอร์ ไม่
เจ็บเหลือเกิน
นายไม่ควรทำแบบนี้ลัมเบอร์ อ้าวบวกกลางกันงั้นเหรอ บวกกลางกันงั้นสินะ
ยืนระวังระวังนะเอลโซกูจะปกป้องมึงเองเพื่อนยืนระวังนะยายไปไหนอ่ะ
<laughs> กูขอเอาพวกมึงนี่แหละนี่ไง นี่ไง
แจกคู่
เฮ้ เก่งเจ๋งเหรอ
ก็พอตัวครับ
ทำทรงมาวงมาวาร์ปใส่เหรอ ฮะ
โถได้ทีนี้เอาใหญ่เล่นมึงอะ
ขึ้นเหรอขึ้นเหรอ
ได้ทีนี้มึงเอาใหญ่เลยนะ
ขึ้นนะ ขึ้นนะ อย่าให้ฉีขึ้นนะฮะเกรงใจเม็ดส้มกูบ้าง เอลสูผมไม่สนใจครับผมจะล้วงซานิด <laughs>
บวกเลยเพื่อนบวกเลยเพื่อน
ทำไปเล่นไป
บวกมาเลย
เฮ้ยซานิดอยู่หลังเว้ย
มันอยู่ในป่าเรามันอยู่ในป่าเราเข้าเลยซานิดเข้าเลยเข้าเลยกูลังไปเติมเพื่อน
เพื่อนซานิดอยู่หลังเว้ย เอาไงเพื่อน
กูมาแล้วกูมาแล้ว กูมาแล้วกูจะยืนอย่างระวังที่สุดกูจะเป็น carry ที่ยืนระวังใจ
นี่ไงกูล้วงเอลสู
มึงยังจะมาเอากูได้
เฮ้ยซานิดอยู่ไหนวะ ซานิดอยู่ไหนวะ
ตายหาไปแล้ว
ฮะว้าเป๋อว้าเป๋อว้าเป๋อ ฮะว้าเป๋อ
เขาเรียกว่าไม้เกมไอ้หอยหลอดรู้จักไหมไม้เกมอ่ะ
ว้าเป๋อ
เลือนครับ
ว้าเป๋อเลือนครับ <laughs> ว้าเป๋อ ว้าเป๋อเพื่อน โอ้คลิปนี้หัวร้อนนิดๆ
ไม่นิดละมั้ง